เหมือนโยมลองไปนั่งสมาธิแล้วก่อนนั่งสมาธิโยมดูการละเล่นเยอะๆโอ้โหนั่งไม่ไหวฟุ้ง เราก็จะเห็นแต่เรื่องภาพในหนังในทีวีอะไรเยอะแยะไปหมดนั่นน่ะ เราเสพอะไรเยอะจิตจะโน้มไปตามนั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยเสพกุศลเอามาเบียดพื้นที่อกุศลออกไป นะพระองค์บอกใน24ชั่วโมงเนี่ยใน1วัน24ชั่วโมงเนี่ย จิตเธอเนี่ยอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศล แล้วโยมจะหากุศลอะไรเอามาเบียดพื้นที่ความคิดอกุศลออก ง่ายสุดเลยเอาจิตรู้ลมหายใจ การรู้ลมหายใจเนี่ยพระองค์เรียกว่ากุศลาสี กองกุศลที่แท้จริง เพราะมันคือตัวสติปัฏฐานสี่ นั่นเองเห็นไหมง่ายไหม ถ้าเราคิดอกุศลพัว ร่างกายเราพังปั๊บเนี่ย อัตภาพใหม่ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็